นี่แม่บีปลูกหญ้าข้าวสาลี มาให้น้องแมวกิน เขากินกันใหญ่เลย โอ้โห อร่อยไหมครับ โซจูเขาให้กินไม่ได้ให้ขาไปเหยียบลูก ดูโซจู เอาเอาเขาเอาไปทั้งแปลงอย่างนั้นเลยเหรอ ก็ล้มหมดสิ อืมอืมเล็มกันใหญ่เลย อ่า อร่อยไหมครับ อ่ะไม่ไปกินกันแล้วเหรอ ดู เลิกกินแล้ว ชาโคครับ อร่อยไหมลูก มากินเร็ว อร่อยเร็ว ชาโคเร็ว จาบา จูเนียร์ชาโคกิน คอฟฟี่มากิน อ่า กินข้าว